มีเรื่องให้ด่าทักษิณและด่ารัฐบาลทุกวันเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะ เพราะเรื่องพิชิตชื่นบานก่อนหน้าพิชิตชื่นบานเป็นเรื่องข้าวเน่า ข้าวเน่าก็ด่าข้ามอาทิตย์แล้วก็มาด่าพิชิตชื่นบานเสร็จพิชิตชื่นบานเศรษฐาทวีสินเสร็จเศรษฐาทวีสินมาด่าทักษิณต่อได้อีกอ่ะ มันมาเป็นสายทานมาเรื่อยๆเลยวันนี้ ทางการไทยร่วมกับทางการ อินโดใช่ไหมครับ จับแป้งนาโนดได้ที่บาหลี แป้งนาโนดนี่หนีออกจากโรงพยาบาลพร้อมๆกับทักษิณชินวัตรหนีออกมาจากเรือนจำอะ เป็นชุดเดียวกันพร้อมกันเลย ไม่พร้อมกันก็ใกล้เคียงกัน ตอนนั้นทักษิณออกจาก ราชทัณฑ์ มาอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจผ่านมาไม่กี่วันแป้งนาโนดหนีออกจากโรงพยาบาลหายเกลี้ยงไป วันนี้จับได้ที่บาหลีผมก็เลยคิดทำไมตำรวจไทยเก่งจัง ทำไมแป้งนาโนดจับได้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังหนีอยู่ทำไมจับไม่ได้อะ เขาบอกว่าให้จับตาดูวันที่8 มิถุนา8 มิถุนาทักษิณชินวัตรมีกำหนดการที่ต้องเดินทางไปงานบวชหัวคะแนนคนสำคัญที่ปทุมธานี ปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพ8 มิถุนา ลูกชายของผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ยเขาจะบวช เขาขึ้นป้ายใหญ่โตเลยที่คลองเจ็ดธัญบุรี ต้อนรับทักษิณชินวัตร ดังนั้น จับตาดูวันที่8ถ้าทักษิณไม่ได้ไปงานบวช ก็แสดงว่าไปงานช่องทางธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทักษิณถูกปฏิบัติมาแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย มันเหมือนไม่ได้บังคับใช้ระบบนิติรัฐอย่างเต็มที่ ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่าง 100% คือถ้าบังคับใช้กฎหมาย ระบบนิติศาสตร์ 100% เนี่ย ทักษิณชินวัตรจะไม่อยู่สภาพนี้ ถ้าบังคับใช้ด้วยกฎหมายทักษิณชินวัตรจะไม่ถูกออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เพียงแต่ว่า ทักษิณชินวัตรถูกตัดสินด้วย นิติศาสตร์ใช่ไหม มันมีคำเปรียบเทียบระหว่างนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ ทักษิณชินวัตรเนี่ยถูกตัดสินโดยนิติศาสตร์มาตลอด ทำผิดเนี่ยศาลตัดสินก็เป็นกระบวนการยุติธรรมเอากฎหมายมาจับก็คือนิติศาสตร์แต่พอจะบังคับโทษ ให้อยู่ในเรือนจำไปใช้หลักรัฐศาสตร์ในการบังคับโทษทักษิณทำให้ทักษิณไม่ได้อยู่ในเรือนจำเพราะมองบอกว่าคนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในเรือนจำบ้างป่วยบ้างนู่นนี่นั่นไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ไปใช้หลักรัฐศาสตร์พอใช้หลักรัฐศาสตร์ทักษิณก็เลยมาอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจอัยการสูงสุดมีมติสั่งฟ้องไปแล้วตั้งแต่ต้น ทักษิณยื่นขอความเป็นธรรม เพราะว่าเพิ่งกลับมาสู้คดี นักข่าวอาวุโสท่านหนึ่ง ที่ ชอบจัดรายการอยู่ช่อง 9ตอนเช้าเนี่ย เขาก็กันแนะกันแหนว่าทำไมฝ่ายอนุรักษ์นิยม จึงไปหยิบเอาคดีนี้มาเล่นงานในตอนนี้ ก็ที่ผ่านมาทักษิณมันหนีไปไง ก็ทักษิณหนีเพิ่งกลับมามันก็ต้องเริ่มคดีใหม่ใช่ไม่ใช่ ก็ที่ผ่านมาเขาหนีตามตัวมันดำเนินคดีอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องของการ กลั่นแกล้ง แต่เพราะว่าทักษิณหนีออกนอกประเทศเมื่อกลับเข้ามาคดีมันยังค้างอยู่ความผิดมันยังมีอยู่ กลับเข้ามาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายตามกระบวนการนิติศาสตร์ใช่ไม่ใช่ พอดำเนินการศาล อัยการก็สั่งฟ้องทันทีเลยมารอบนี้ก็สั่งฟ้องเพียงแต่ว่าพอสั่งฟ้องเสร็จ ก็มาใช้กระบวนการรัฐศาสตร์อีกก็คือปล่อยระยะเวลาให้เนิ่นนานไป มันกลายเป็นว่า ไม่สามารถบังคับใช้กระบวนการนิติศาสตร์กับทักษิณอย่างเต็มที่ทั้งที่หนึ่งเขาเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดสองตกเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา112แต่ถ้าเป็นชาวบ้านนะ ถ้าเป็นชาวบ้านเหรอครับ ชาวบ้าน แม้ คดีเล็กๆไม่ใส่หมวกกันน็อกบ้างไม่นู่นนี่บ้างตำรวจบังคับใช้ด้วยกระบวนการนิติศาสตร์มาโดยตลอดใช่ไหม คดีเล็กๆน้อยๆทำไมไม่มองด้วยสายตารัฐศาสตร์เหมือนที่มองนักการเมืองบ้าง พอชาวบ้านคนยากคนจน เห็นเป็นหน้าตาสีตาสา เอานิติศาสตร์บังคับใช้ตลอด แต่พอมองเป็นนักการเมืองโกงประเทศผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นอาฆาตสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมมองด้วยสายตารัฐศาสตร์ล่ะ คือถ้ามองด้วยสายตานิติศาสตร์บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่เนี่ย ทักษิณต้องติดคุกไม่ได้มานอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจทักษิณต้องวันนี้ไม่ได้ประกันตัวแน่นอนมันมีประมวลการพิจารณาคดี วิธีพิจารณาคดีอาญามันมีเหตุในการที่จะต้องมองด้วยหลักนิติศาสตร์แบบชัดเจนมากนี่เป็นกฎหมายในการเวลาพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหา วันนี้ต้องมาอ่านย้ำเพื่อตอกย้ำว่าอัยการถ้าคุณมองด้วยสายตานิติศาสตร์บังคับโทษ ให้กับผู้ต้องขังเด็ดขาดรวมทั้งผู้ต้องหาเนี่ย มันมีอยู่สองเหตุผลที่ คุณสามารถยื่นคัดค้านการประกันตัวได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังตามประมวลพิจารณาคดีอาญาเนี่ยมาตรา 108/1 การสั่งไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวจะกระทำได้ต่อเมื่อมีเหตุผลอันควร ดังต่อไปนี้ นี่คำว่าไม่สามารถปล่อยตัวชั่วคราวความหมายก็คือ ไม่ให้ประกันตัวนั่นแหละ ต้องมีเหตุผลประกอบดังนี้ มันก็มี 4-5 วงเล็บ ไม่ต้องไปยื่นกฤษฎีกาให้ถามเฉพาะวงเล็บนะ กฎหมายบังคับใช้ทั้งวงเล็บทั้งมาตรา 1. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี 2. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 3. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปก่อเหตุอันเป็นอันตรายประการอื่น 4. ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ 5. การปล่อยตัวชั่วคราวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อการสอบสวนของพนักงาน หรือการดำเนินคดีในศาล 5 วงเล็บ เหตุผลที่จะไม่สามารถประกันตัวได้ มาตรา 108/1 5 วงเล็บนี้ทักษิณเข้าทุกข้อ 1. ประวัติทักษิณชินวัตร เคยเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีออกนอกประเทศใช่ไม่ใช่ นี่วงเล็บหนึ่งเลย เกรงว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีก็คัดค้านการประกันตัวได้ก็ที่ผ่านมาประวัติทักษิณเป็นประวัติเลวเนี่ย ประวัติเลวเนี่ยเป็นภาษากฎหมายไม่ใช่ด่า คำว่าเลวเนี่ยเป็นภาษากฎหมายเช่นนักโทษชั้นเลว พอเลวเสร็จเป็นนักโทษชั้นดีดีแล้วก็มาดีเยี่ยม เขามันเริ่มจากนักโทษชั้นเลวก่อนคำว่าผู้ต้องหาชั้นเลวก็เหมือนกัน ประวัติของทักษิณเนี่ยกลายเป็นนักโทษชั้นเลวอ่ะ เขาเคยหนีคดีมาแล้วดังนั้น เหตุผลในการคัดค้านการประกันตัวในวันที่ 18 มิถุนาอัยการเอามาตรานี้เป็นข้ออ้างได้ว่าเกรงว่าทักษิณจะหลบหนีนี่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง เกรงว่าจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ความหมายก็ดูพฤติกรรมของทักษิณว่าทักษิณชินวัตรเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองไหม ทักษิณสามารถสั่งการให้เศรษฐาทวีสินประชุมครม.ได้ใช่ไม่ใช่ ทักษิณสามารถเดินทางไปไหนผู้ว่าราชการมาต้อนรับทั้งที่เป็นนักโทษใช่ไม่ใช่ นี่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปต้อนรับทักษิณนะ ดังนั้น มันมีเหตุแห่งการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานใช่ไหมเอาแค่สองข้อเนี่ย ก็เป็นเหตุอันพอสมควรให้ศาลได้พิจารณา ว่าไม่ควรปล่อยให้ทักษิณอยู่ข้างนอกสมควรจะให้ทักษิณอยู่ในที่ที่นักโทษควรอยู่ใช่ไหมนี่ผมถึงบอกว่าถ้าเรามองเอาหลักนิติศาสตร์เป็นหลักยึดกฎหมายเป็นหลัก ยึดหลักนิติศาสตร์บ้านเมืองต้องมีนิติรัฐเนี่ยเดินหน้าด้วยกฎหมายเนี่ย ทักษิณชินวัตร ไม่สามารถลอยหน้าลอยตาอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่ที่ผ่านมาทักษิณถูกตัดสินด้วยนิติศาสตร์แต่ใช้หลักรัฐศาสตร์ในการบังคับโทษเขามันจึงเกิดความวุ่นวายยุ่งเหยิงในบ้านเมืองอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่ถ้าบังคับใช้นิติศาสตร์ป่านนี้ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ใช่ไหมครับ